สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับCHAIDAYOFFนะครับสำหรับวันนี้ชัยก็มีทริปพิเศษอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นทริปขี่อย่างเดียวนะ ก็คือซิ่งสุขุมวิทนะครับช่วง4โมงเย็นช่วง4โมงเย็นเนี่ยก็เป็นช่วงที่รถติดพอดีนั่นแหละก็อยากจะไปขี่แบบมันๆซิ่งๆนะคลิปนี้ไปดูดีกว่าครับว่าคลิปซิ่งสุขุมวิทเนี่ยจะมันแค่ไหนมันอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับรบกวนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Instagram CHAI_DAYOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่ากับคลิปซิ่งสุขุมวิทไป
ไปเริ่มซิ่งสุขุมวิทกันเลยนะครับ รอบนี้ชัยก็เริ่มขี่จากแถวสยามเลยนะครับ กลางเมือง ช่วงประมาณ4โมงเย็นรถกำลังติดเลยครับ ยังไม่ทันไปไหนไกลรถก็ติดแล้ว เหมือนช่วงนี้เขาเปิดเป็นเลนเดียวนะครับ มุ่งหน้าตรงไปทางบางนาครับ รถเมล์แล้วก็รถมอไซค์ก็เยอะ ส่วนรถที่ออกจากห้างก็เยอะไม่แพ้กันเลยครับ ทำให้การจราจรมันชะลอตัวนิดนึง ตรงนี้ชัยก็ต้องค่อยๆเลาะกันไปนะครับ ต้องระวังรถทางด้านซ้ายของตัวเองด้วย แล้วก็รถที่สวนมาด้วยครับ เพราะว่าช่วงสยามนี่รถติดจริงๆครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แถวแยกราชประสงค์ ไม่ว่าจะเปิดกี่เลนก็ติดก็ค่อยๆเลาะกันไปครับ บางช่วงเนี่ยอย่าว่าแต่รถใหญ่เลยครับ รถคันเล็กๆอย่างเราเนี่ย2ล้อเนี่ยก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับบางที ที่เห็นนี่ก็ต้องค่อยๆเลาะแท็กซี่กันไปครับ ไม่ได้ระวังอะไรนะครับ ระวังกระจก อยากจะบอกนะครับว่าในกล้องนี่เหมือนจะเข้าไปชิดรถเข้ามากนะครับ แต่ว่าจริงๆก็มีระยะห่างอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมุดเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องประเมินนิดนึงนะครับ กลัวจะไป สอยกระจกเขาเหมือนกันครับ อันนี้ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ หลุดจากสยามมาแถวราชประสงค์นิดเดียวเอง แต่ว่ารถมันติดครับ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง เลยแยกราชประสงค์มานิดนึง ขี่มาตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ารถอยู่ดีๆก็ขึ้นฮีทนะครับ ไม่รู้นะครับว่าสาเหตุมาจากอะไร แต่ว่าดีครับที่รถติดประมาณ 15 นาทีก็เลยดับเครื่องเลย บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ขี่มาจากสยามถึงตรงนี้รถติดแบบไม่ซาเลยครับ บางช่วงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก วิ่งตามรถคันใหญ่ครับ เพราะว่ารถคันใหญ่เราก็แซงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดินทางกันต่อเรื่อยๆครับ ถึงชิดลมเรียบร้อยครับ ชัยขี่เลยมาชิดลมนิดนึงครับ ก็มีตำรวจโบกให้เลี้ยวไปทางเส้นถนนเพชรบุรีนะครับ อันนี้เลยต้องเปลี่ยนจากมุดสุขุมวิทมามุดเพชรบุรีนิดนึงนะครับ แต่ก็คิดไว้ครับว่าอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะหาเส้นทางกลับไปที่สุขุมวิทนะครับ เห็นชัดเลยนะครับว่าเส้นเพชรบุรีรถค่อนข้างที่จะน้อยกว่าสุขุมวิทเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเปิดถนนเลนเยอะด้วยครับ สุขุมวิทเขาเปิดแค่เลนเดียว แต่เดี๋ยวเราก็ต้องหาทางกลับไปสุขุมวิทครับ บางช่วงที่เห็นติดไฟแดงแค่แป๊บเดียวครับ ค่อยๆเลาะกันต่อนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าชัยพยายามจะกลับไปที่เส้นสุขุมวิทนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่แถว RCA นะครับ ถนนค่อนข้างโล่งนะครับ แล้วก็ขับขี่แบบสบายๆครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแบบที่บอกนะครับว่าเป็นคลิปสำหรับขี่โดยเฉพาะเลยนะครับ ซิ่งสุขุมวิทนะครับ แต่ว่ามีเหตุต้องให้มาขี่ที่เส้นเพชรบุรีนะครับ ไม่เป็นไรครับ พยายามจะเข้าไปที่เส้นสุขุมวิทอยู่ครับ ขี่กันต่อนะครับสำหรับเดือนมีนา 4 โมงเย็นไม่มีแดดอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ อันนี้ชัยก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ เกือบถึงแยกคลองตันเลยนะครับ เพื่อที่จะหาทางกลับรถครับ รถโล่งดีนะครับเนี่ย แล้วก็รถมอไซค์ไม่เยอะด้วยครับ ขี่กันมาเรื่อยๆครับ เจอยูเทิร์นแล้วนะครับ ตรงใต้สะพานนะครับ ใกล้ถึงแยกคลองตันเลยนะครับ อันนี้จะหาทางกลับไปเส้นสุขุมวิทนะครับ เพื่อที่จะทำตามเจตนารมณ์เดิมนะครับ ก็คือซิ่งสุขุมวิทนะครับ จริงๆก็ขี่เส้นเพชรบุรีเกือบครึ่งเลยนะครับ ทางซ้ายเป็นอาคารอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีชมพูชมพู น่ารักดีครับ สะพานที่กำลังข้ามนี่ก็เป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบนะครับ สำหรับ ไปฝั่งถนนเส้นสุขุมวิทนะครับ อันนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างเส้นเพชรบุรีกับสุขุมวิทนะครับ รถติด หนักเลยครับตอนนี้ ค่อยๆลัดเลาะกันไปนะครับ อย่างที่บอกกันไปเกือบทุกคลิปนะครับว่า ความปลอดภัยนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้วิ่งตามรถปูนเลยนะครับ ขี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไม่อยากเจอของแข็งก็ต้องคอยแตะเบรกดีๆเลยนะครับ เอาละครับ กลับมาซิ่งสุขุมวิทต่อนะครับ กลับมาเส้นสุขุมวิทเรียบร้อยครับ ตรงนี้ถึงสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยไปกันต่อครับ trip นี้ชัยตั้งใจจะขี่จากแถวแถวสยามนะครับ กลางเมืองไปที่สถานีอุดมสุขครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่ารถค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดช่วงสยามนะครับ ขี่กันต่อนะครับสำหรับคลิปซิ่งสุขุมวิท อันนี้ก็มาแถว แยกพระโขนงแล้วนะครับ ขี่กันต่อเรื่อยๆครับ ถึงสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชเรียบร้อยแล้วครับ ก็รถไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขี่แบบสบายๆครับ ช่วงประมาณ 4:30 นะครับ ถึงประมาณเกือบ 5 โมงครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะร้อนนิดนึง แต่ว่า ถ้าสมมติได้ขี่แล้วก็มีลมปะทะนี่ก็ไม่ได้แย่เลยครับ ใกล้จะถึงสถานีอุดมสุขแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอย่างที่บอกเพื่อนๆไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเป็นคลิปขี่อย่างเดียวเลยนะครับซิ่งสุขุมวิทอาจจะมีหลุดไปเพชรบุรีบ้างนะครับไม่เป็นไรครับ จุดหมายปลายทางอีกไม่ไกลครับ แบบที่บอกครับว่า ชัยตั้งใจจะขี่ให้ไปถึงสถานีอุดมสุขครับ ค่อยๆลัดเลาะกันต่อเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าอุดมสุขเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคลิป ซิ่งสุขุมวิท สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย _dayoff เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler trip หน้าจะไปไหนรบกวนเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ชัยขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ